อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะมีหลายตัวนะครับ มีหลายแบบนะ เอามาดูครับนิยามอันนี้นะ นิยามอันนี้มันก็ บอกที่มาเฉยๆครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงข้างบนนี่ครับแต่เราไม่ต้องไปจำนะ เรามาใช้วิธีหาเลยนะครับ เนี่ย dy by dx y ก็คือ fx นะครับ y ก็คือ fx นั่นแหละก็คือ ฟังก์ชันนั่นแหละครับ เราจะ diff ฟังก์ชันนะ มาดูตัวอย่างเลยนะครับ นี่จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ของฟังก์ชันนี้แหละครับ หน้าจุด จุดอะไรครับ จุด x เท่ากับหนึ่ง หมายความว่าเรา diff เสร็จเราก็แทน x เป็นหนึ่งหาคำตอบ แค่นี้นะครับ ได้นะ ได้เลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่ตัวอย่าง อันนี้มันจะใช้ สูตร อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะ จะใช้สูตรแบบนี้ อันนี้คือสูตร สูตรตั้งต้นนะครับ แต่เราจะมาใช้ นี่ ใช้สูตรที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ dy by dx อันนี้ง่ายอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ dy by dx อันนี้คือ diff diff ค่าคงตัวนะครับ c ก็คือค่าคงที่ค่าคงตัว อะไรคือค่าคงคงที่ พูดบ่อยมากนะครับวันนี้ ค่าคงที่คืออะไร ที่เราเข้าใจตัวเลขใช่ไหมครับ ก็คือตัวเลขนะ diff ตัวเลขครับ อย่างเช่น ข้อนี้ ฟังก์ชันเรานะ fx เท่ากับสองนะครับมันเป็นตัวเลขนะเป็นเลขสองใช่ไหมครับ ฉะนั้น diff ตัวเลขก็คือ diff สองนะครับ diff สอง มันตอบอะไรครับ นี่ diff ตัวเลขตอบอะไรครับมันให้ตอบอะไร ตอบศูนย์นะครับ มีแค่นี้เลยนะง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ diff สิบนะ <laughs> diff สิบ diff สิบตอบศูนย์เลยนะครับ อันนี้ diff diff root ห้าตอบอะไรครับ ก็ตอบศูนย์เห็นไหม diff สองส่วนหกอันนี้ก็เป็นค่าคงตัวนะ ก็ตอบศูนย์ นะครับ นี่นะตอบศูนย์หมดเลยนะครับถ้า diff ค่าคงตัวนะ ตอบศูนย์ได้เลย อันนี้ diff อันแรก มันจะง่ายหน่อยนะครับ ถ้า diff ตัวเลขนะตอบศูนย์เลยนะครับ อ่าเรามาดู อันที่สอง ถ้าฟังก์ชันมันติดเลขยกกำลังเห็นไหมครับ ถ้าฟังก์ชันมันติดเลขยกกำลัง นี่ ทำยังไงครับเดี๋ยวพาทำ อันนี้คือสูตรมันนะ ถ้าติดเลขยกกำลังเราก็แค่ ตบเลขชี้กำลังลงไปครับไปข้างหน้าข้างหน้า x นะ แล้วก็ลดเลขชี้กำลังลงหนึ่งแค่นี้ครับได้คำตอบแล้ว อย่างเช่นข้อนี้ครับ diff x ยกกำลังสามสิบ นะ ยกกำลังสามสิบ by dx นะครับ วิธีการก็คือ ตบเลขชี้กำลังลงมาก็คือตบสามสิบลงมาครับ ให้อยู่หน้า x เห็นไหม แล้วก็ ลดเลขชี้กำลัง ลงหนึ่งนะครับ ฉะนั้นมันก็จะตอบอะไรครับสามสิบ x ยกกำลัง ยี่สิบเก้า แค่นี้ครับ นี่คือคือการดิฟนะ มีแค่นี้เลย งงไหมนี่ ยังอยู่ไหมครับ วณิชากร วิชาญยังอยู่ไหมครับวิชาญ
อยู่ครับ
เออโอเคนึกว่าคุยคนเดียวนะครับ เอามาต่อนะ เอาต่อไป diff diff ฟังก์ชันนี้ครับ อ่า diff x ยกกำลังลบแปดนะครับ by dx อ้าวเหมือนเดิมครับ ตบเลขชี้กำลังลงไปก็คือตบลบแปดลงมาครับ ให้อยู่หน้า x นะ แล้วก็เอาเลขชี้กำลังนะลดลงไปหนึ่ง ก็คือลบหนึ่งออกไปนะครับ มันก็จะเหลือลบแปด x ยกกำลังลบอะไรครับ ลบเก้านะ ไม่ได้ใช่ลบเจ็ดนะครับ นี่แค่นี้เลย ต่อไปข้อสามครับ มาดูตัวอย่างที่สาม อันนี้มันเป็นอะไรครับนี่เป็นเป็นค่าคงที่ใช่ไหม มันเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็ตอบศูนย์ได้เลยนะครับ โอเคไหมถ้าเป็นตัวเลขตอบศูนย์ได้เลย ไม่ต้องไปตบเลขชี้กำลังมาหน้าห้านะครับมันไม่มี x นะ ต่อไปข้อสี่นะครับ อันนี้ diff x ยกกำลังเก้านะครับ by dx อ่าทำยังไงครับ ตบเลขชี้กำลังลงมา อ่าหน้าเก้านะครับ เอ้หน้า x นะ ก็จะได้ เก้า x ใช่ไหมครับแล้วก็ ลดเลขชี้กำลังลงหนึ่งก็จะเหลือแปดนะครับ มาลัดเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ diff นะ diff x ยกกำลัง n นะครับ มีแค่นี้ตบเลขชี้กำลังลงมาแล้วก็ ลดเลขชี้กำลังลงหนึ่ง แค่นี้นะครับ มาดูที่สาม diff อะไร สังเกตว่ามันมีตัวเลขโผล่เข้ามาใช่ไหมครับนี่มีตัวเลขโผล่เข้ามาเห็นไหม โผล่เข้ามาหน้า x นะครับ นี่ไม่ต้องไปกังวลนะครับ มาดูวิธีทำนะครับ diff ข้อนี้ diff สี่ x ยกกำลังสาม by dx นะ ทำอย่างไร ก็เหมือนเดิมครับตบเลขชี้กำลังลงมานะครับ ตบลงมาข้างล่างเลย มาข้างหน้า สี่ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนเลขชี้กำลังก็ลดลงหนึ่งนะก็เหลือสอง โอเคไหมครับ สังเกตว่าเห็นสามกับสี่คูณกันได้ครับก็เป็นสิบสอง ก็จะตอบ สิบสอง x ยกกำลังสองจบแค่นี้นะครับง่ายๆเลยนะ ใช้สูตรเลยนะครับ ต่อไปข้อ สามสิบเอ็ดจุดสอง นะมาดู เหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยนะคล้ายๆกัน diff สอง x ยกกำลังลบห้านะครับ by dx เราก็ตบเลขชี้กำลังลงมาครับ ตบลบห้าลงมาครับลงมาข้างหน้า สอง เอ็กซ์ นะ ต่อไปเลขชี้กำลังนะครับลดลงหนึ่งนะจากลบห้าก็จะเหลือลบ หก ไม่ใช่ลบสี่นะครับ สังเกตว่าลบห้าคูณสองครับคูณได้นะได้ลบสิบนะครับ ฉะนั้นตอบลบ สิบ x ยกกำลังลบหก นี่แค่นี้ อ่าข้อที่สามนะครับ เหมือนเดิมเลย อ่า diff สิบ x ยกกำลังสามส่วนห้า อ่า by dx นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตบ เลขชี้กำลังลงมาครับ เอาลงมาข้างหน้า สามส่วนห้าใช่ไหมดึงลงมา คูณข้างหน้าเลยครับ หน้า สิบ x นะ ฉะนั้นเลขชี้กำลังสามส่วนห้าก็ลดลงหนึ่งครับ สามส่วนห้าลบหนึ่ง มันได้อะไรครับ อันนี้คูณกันคูณกันได้เลยครับนี่ ตัดไหมครับ ห้า หนึ่งเป็นห้าใช่ไหม ห้า สองเป็นสิบใช่ไหมครับ สอง สามเป็นหก ฉะนั้นตอบ หก ข้างหน้าได้หกนะครับ หก x สามส่วนห้าลบหนึ่งได้อะไรครับ
อ่าได้
สามส่วนห้าลบหนึ่งก็คือปรับ
ส่วน
ปรับส่วนให้เท่ากัน ก็เป็นห้าลบด้วยห้าส่วนห้าครับ สามลบห้าก็จะเหลือ ลบสองใช่ไหม ฉะนั้น ก็จะตอบ หก x ยกกำลังลบ สองส่วนห้า นี่แค่นี้นะครับ จบเลย ต่อไปข้อสี่ครับ diff สี่ส่วนสาม x ยกกำลังเก้า by dx อ่าทำเหมือนเดิมครับ ตบเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้าครับ คูณกับสี่ส่วนสาม x ยกกำลัง แปด ไม่งงใช่ไหม ลบเลยนะ เลขชี้กำลังตบมาเสร็จ ลบลงหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแปด อ่าต่อไปเราสังเกตเห็นอะไรตัดกันครับสามใช่ไหมกับเก้าเห็นไหมครับ สาม สามเป็นเก้าใช่ไหมครับ สามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสอง x ยกกำลังแปด อ่าตอบครับ นี่ง่ายๆเลย มาดูสูตรที่สี่นะครับ จะสังเกตว่า เป็นไงนี่ฟังก์ชันยาวๆใช่ไหมเป็น พหุนามเห็นไหมครับ บวกลบกันยาวๆ ฉะนั้น มันจะ diff ยังไงอ่า อันนี้ diff ผลบวกผลลบนะก็คือ diff ทีละตัวเลยครับนี่ diff ราย รายตัวไปเลย ฉะนั้น ข้อนี้ครับ diff สี่ x ยกกำลังสามบวก ห้า x บวก x นะครับ by dx เท่ากับมาดู ก็ diff รายตัวเลยครับ diff สี่ x ยกกำลังสามก่อนนะ ก็คือตบสามลงมาข้างหน้าครับตบสามลงมาข้างหน้านะ หน้า สี่ x นะครับ แล้วก็ลดลงหนึ่งเหลือสองเห็นไหมครับ บวกด้วย อันนี้เลขชี้กำลังมันเป็นหนึ่งนะครับ ก็ตบหนึ่งลงมาข้างหน้า เอาเขียน ตบหนึ่งลงมาข้างหน้าครับ ห้า ต่อไป x นะห้าหน้า x นะ เออหน้า ห้า x นะครับ แล้วก็เลขชี้กำลังลดลงหนึ่ง บวกด้วยตัวข้างหลังครับ อันนี้มันมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะ ก็ตบหนึ่งมาข้างหน้าครับ หน้า x แล้วก็ เลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง นี่นะครับ ฉะนั้นนี้ตอบอะไร สิบสอง x ใช่ไหม สิบสอง x ยกกำลังสอง เห็นไหมครับ บวกด้วยอะไร หนึ่งคูณห้าได้ห้าใช่ไหมครับ หนึ่งคูณห้าได้ห้า อันนี้เป็น x ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ x ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็น เป็นหนึ่งใช่ไหม อ่าคูณหนึ่งอ่าคูณหนึ่ง อ่าคูณหนึ่ง โอเคนะ ไม่ไม่งงนะนี่ เป็น x ยกกำลังศูนย์นะครับ เขียนไหม อันนี้ได้ x ยกกำลังศูนย์ อ่ามีค่าเป็นหนึ่งเห็นไหมครับ อ่าบวกด้วย หนึ่งครับ หนึ่งเห็นไหม คูณกับ x ยกกำลังศูนย์ก็คือคูณกับหนึ่ง อันนี้เอาแบบละเอียดก่อนนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ สิบสอง x ยกกำลังสองบวก ห้า บวก หนึ่ง อ่าเขียนรูปใหม่ครับ สิบสอง x บวกหก นี่ โอ้โจทย์ โจทย์มันเป็น ห้า x ยกกำลังสอง อ่าไม่มีใครทักท้วงเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็น สอง x อันนี้เป็นสองลบหนึ่ง ไม่มีใครทักท้วงเออโอเค ต้องได้เขียนใหม่นะครับตรงนี้ อ่า ตบสองลงมาข้างหน้านะครับ จะเป็นอะไร เป็นสองคูณห้าใช่ไหมครับ อ่าตบสองลงมาข้างหน้าปึ้งคูณกับ ห้า x อ่า เลขชี้กำลังก็ลดลงหนึ่งครับ ฉะนั้น อันนี้ก็เป็น สิบสอง x กำลังสองแล้วล่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นสิบนะครับ สิบ x ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ก็เหลือ สิบ x นะครับบวก หนึ่ง โอเคนะ อันนี้ x ยกกำลัง ศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งนี่หนึ่งนะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ x กำลังสองบวก สิบ x บวกหนึ่ง อ่าจบครับ อ่างงไหม อ่าต่อไปข้อ สองครับ หา diff นะครับ หา diff x ยกกำลังเจ็ด ลบ สี่ x ยกกำลังห้า ลบ แปด x นะครับ by dx โอเคนะ ก็ diff ทีละตัวครับ ต่อไปจะลัดเลยนะครับ ตบเลขชี้ลังลงไปข้างหน้าครับ ก็จะได้เจ็ดใช่ไหม เจ็ด x ต่อไปลดลงหนึ่งครับ เลขชี้กำลังเหลือหก เจ็ด x ยกกำลังหก ต่อไปครับ ตบห้าลงไปคูณกับลบสี่ข้างหน้าครับ ก็จะเป็นลบอะไร ลบยี่สิบ x ห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่ครับ ลบยี่สิบ x ยกกำลังสี่ลดลงไปเรื่อยๆ อันนี้ ตบหนึ่งไปคูณ ก็ได้ลบแปดครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นหนึ่ง ลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ใช่ไหมเพราะเลขชี้ลังเป็นหนึ่งนะครับ ลบลงหนึ่งเหลือศูนย์ x ลังศูนย์เหลือหนึ่งอ่า ฉะนั้น ถ้า diff ลบ แปด x มันก็จะตอบลบแปดนะครับ เหมือนข้อนี้ diff x ก็จะเหลือหนึ่งนะเพราะมันมีหนึ่งข้างหน้าครับ โอเคนะ ถ้าเป็น diff สิบ x นะก็จะตอบสิบนะครับ อ่านี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ มาดู สามสิบสองจุดสาม นะครับมาดูข้อนี้ ข้อนี้ยาวมากนะครับ หา diff ห้า x ยกกำลังสี่ ลบ x ยกกำลังสาม บวก สาม x ยกกำลังสองนะครับ ลบ เก้า x บวกสี่มาดูครับมันได้อะไร by dx อ่าตบเลขคีย์ล่างลงไปครับ สี่คูณห้าครับได้ยี่สิบ โอเคนะ ยี่สิบ x ยกกำลังอะไรครับมันยกกำลังสี่ใช่ไหมก็ เหลือสาม ต่อไปตบสามลงไปข้างหน้าครับไปคูณกับลบนี่ก็เป็นลบสาม ลบ สาม x เห็นไหม มันยกกำลังสามใช่ไหมครับลดลงหนึ่งเหลือสอง ต่อไปบวก ตบสองคูณไปข้างหน้าครับ ก็เป็นหกเห็นไหมครับ หก x จากกำลังสองเหลือกำลังหนึ่งครับก็ x กำลังหนึ่งก็คือ x นะครับ ต่อไป เก้า x นะ เหมือนอันนี้ครับ diff ลบ แปด x ก็ตอบลบแปดนะครับอันนี้ diff ลบ เก้า x ก็ตอบลบเก้านะครับ diff ค่าคงตัวก็คือเป็นศูนย์นะ ฉะนั้นตอบ นะครับ นี่แค่นี้เลย มาดูสูตรที่ห้ามาดูนะครับอันนี้เป็น diff ผลคูณนะครับ นี่ตรงนี้ มันเป็น diff ผลคูณ diff ผลคูณทำยังไงนะครับ diff ผลคูณอีกสูตรบอกว่าหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าครับ ฉะนั้นเรามาดูอะไรคือหน้าอะไรคือหลังนะครับ มาสังเกตมันมีสองวงเล็บใช่ไหม วงเล็บแรกก็คือหน้าครับ วงเล็บ สองก็คือหลัง นะ มาหาดูนะครับ หน้า diff หลังนะครับ อ่า diff อ่า สอง x ยกกำลังสี่นะ บวกหนึ่งนะครับ คูณกับ x ยกกำลังสอง บวก x บวกหนึ่ง by dx diff ผลคูณนะครับ ก็คือหน้า diff หลังครับหน้าก็คือ สอง x ยกกำลังสี่บวกหนึ่งนะครับ ก็เขียนเลย สอง x ยกกำลังสี่ บวกหนึ่ง หน้าก็คือไม่ต้องทำอะไรครับเอามาเขียนไว้ข้างหน้านะ หน้า diff หลัง ก็คือ เอาข้างหลังนี่มา diff ครับ ก็เป็น diff x ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งนะครับ by dx นี่หน้า diff หลังได้แล้ว บวก หลัง diff หน้าครับ หลังก็คือ x ยกกำลังสอง บวก x บวกหนึ่ง บวก x บวก หนึ่งนี่ บวกหน้า diff หลังครับ ในหน้า ก็เป็น diff อะไรครับหน้านี่ สอง x ยกกำลังสี่ บวกหนึ่ง นี่ครับ หลัง diff หน้านะ by dx อ่า diff เลยครับ ยาวหน่อยนะครับ อันนี้ยาวหน่อย หน้าไม่ต้องทำอะไรครับ เอามาเขียนไว้เหมือนเดิม สอง x ยกกำลัง สี่ บวกหนึ่ง ข้างหลัง diff เลยครับ diff ปกติเลย diff x ยกกำลังสองก็จะเป็นตบสองลงมาครับ ก็จะเป็น สอง x โอเคไหม อันนี้ diff x นะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง โอเคไหม อันนี้ diff ค่าคงที่ครับ เหลือศูนย์นะ ไม่ต้องเขียนนะครับ ได้แล้วครับ ตรงนี้ บวกด้วย อันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับข้างหน้า จับดึงลงมาเขียนเหมือนเดิมครับ ต่อไปไป diff ครับ diff ตัวนี้ สอง x ลองสี่ครับ diff ยังไงก็ตบเลขคีมลัง ลงไปคูณครับ คูณกับสองข้างหน้านี่ก็เป็นแปดใช่ไหมครับ แปด x เหลืออะไรครับ จากสี่ก็เหลือสาม เห็นไหมครับ อันนี้ diff หนึ่งก็คือ diff ค่าคงที่นะ ก็ได้ศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องเขียน ก็ ตอบครับ นี่ตอบแค่นี้เลย โอเคไหมครับ ต่อต่อไปข้อ สามจุดสามจุดหนึ่ง อ๋อยังยังยัง โจบอกว่า หาอนุพันธ์นะครับที่ x เท่ากับสองนะครับ ฉะนั้นก็แทน แทนอะไรครับ แทน x เป็นสอง แทน x เท่ากับสองได้อะไรครับ ก็จะได้สองคูณกับ สองยกกำลังสี่นะบวกหนึ่ง คูณกับสองคูณสอง บวกหนึ่งนะครับ ต่อไปบวกกับ สองยกกำลังสองบวก สองบวกหนึ่ง นะ คูณกับแปด คูณกับสองยกกำลัง สาม เอา ทำไมมันเขียนไม่ได้ครับ เอาค้างอีกต่างหากนะครับ อ่าคูณกับแปดคูณกับสองทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ ปึ้ง เราก็หาค่ามาเลยนะครับมันก็จะได้คำตอบนะ อันนี้คือประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการหานะครับ อนุพันธ์นะดีฟผลคูณ อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่าดีฟอันนี้ครับ ดีฟเลยนะ ดีฟเลยก็จะได้เลยครับ หน้าดีฟหลังใช่ไหมบวกหลังดีฟหน้านะครับหน้าก็คือตัวนี้ครับ หลังก็คือตัวนี้ เอาค้างอีกแล้ว สงสัยจะได้เวลาแล้วนะครับ มีอาการค้างเกิดขึ้นนะ น่าจะได้เวลาแล้วล่ะ สงสัยมีคนมีคนบ่นนะครับนี่ ใช่ไหม สงสัยมีคนบ่นแล้ว เอาหน้าหลังนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะ ดีฟนะครับ หน้าดีฟหลังนะดีฟผลคูณหน้าดีฟหลังก็คือ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสี่นี่คือหน้านะ ดีฟหลังครับ ก็คือดีฟ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามนะ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก ห้า ทำไมเป็นเลขหนึ่ง บวกห้าโอเค อันนี้ได้แล้วหน้าดีฟหลังนะครับ by dx หน้าดีฟหลังบวกหลังดีฟหน้าครับหลังก็คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวกห้า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวกห้านะครับ ดีฟหลัง เลยหลังดีฟหน้าครับดีฟหน้าคือ หก เอ็กซ์ นะดีฟ หก เอ็กซ์ ดีฟ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวกสี่ by dx โอเคนะครับ เอาหาเลยครับ ได้อะไร บรรทัดต่อไป อันนี้ข้างหน้าครับเขียนไว้เหมือนเดิมนะ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สี่ เอาดีฟหลังครับ ก็คือตบเลขคิวลังลงมาคูณคูณข้างหน้านี่ได้เก้า เห็นไหม เก้า เอ็กซ์ อ่าต่อไปลดเลขคิวลังลงหนึ่งเหลือสองนะครับ บวกอ่าบวก อันนี้ห้านะดีฟห้าก็ได้ศูนย์ครับดีฟค่าคงที่ ได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนนะครับ ตอบแค่นี้ ต่อไปบวกกับ สาม x ยกกำลังสามนะบวก เอาเขียนใหม่ สาม x ยกกำลังสาม บวกห้านะครับ ดิฟ ดิฟ หก x กำลังสองก็คือตบ สองลงมาคูณกับหก ได้สิบสองนะครับ x อันนี้ลดลงหนึ่งนะเหลือหนึ่ง x ยกกำลังหนึ่ง ก็ได้ x นะครับ บวกสี่นะ ดิฟสี่คือไงดิฟสี่ได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนครับ อ่าตอบเลยนะครับ อันนี้ แทน x เท่ากับหนึ่งนะครับ ฉะนั้น เราก็แทน x เท่ากับหนึ่ง อ่ามันก็จะได้อะไรครับหนึ่ง เออหก หก หกคูณหนึ่ง อ่ายกกำลังสองนะครับบวกสี่ นี่แทนเป็นหนึ่งเลยนะครับ คูณกับอะไรครับเก้า คูณหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวก สามคูณหนึ่ง ยกกำลังสามนะครับบวกห้าเห็นไหม คูณกับสิบสองคูณหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็แค่หาค่าออกมาเราก็ได้แล้วครับประมาณนี้ อ่าโอเคนะ